นะคะทุกคนมันไม่ได้มองอ่านกัน เมื่อกี้เออฉันสงสัยชมพูว่าฉันฉันฉันเจอศพ แต่ฉัน ฉันไม่รู้นะว่าชมพูเจอฉันเจออยู่ในห้องไฟน่ะ โอเคนะคะทุกคนเรามาทำภารกิจกันดีกว่า เดี๋ยวก็แป๊บนึง เฮ้ยตรงนั้นเกิดเหตุอ้า ผมเข้าไม่ได้โอเคกลับขึ้นอยู่ผมต้องดูแผนที่ นี่ไงเจอลงชมพูแล้ว แป๊บนึงนะ โอเคผมเจองานแล้ว งาน เดินเดินเดิน เดินอยู่ริมตลิ่มนะ แล้วก็รอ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 เฮ้ยสีฟ้าเจอศพ ไอ้ไม่ใช่ดิใครเจอศพวะ เรานึกว่าตัวอีอ่ะ อือผมสงสัยตัวอี ไม่ใช่ตัวเองมั้ง ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว พูดผิดพูดผิดมันเป็นตัวอะไรสักอย่างนี่แหละ จำไม่ได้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  อีผมสีตัวอี อีจุ ไม่ใช่ตัวเองชอบพูดตัวอีตลอดเลย มันนึง ทีนึง เย้สาวบ yes นี่แหละมั้ง โอเคเราพูดสีเขียวได้เลยเอา ทำไมฆ่าเยอะจังวะ ฆ่าไม่กี่คนเมื่อกี้ สีฟ้าเดินมาตรงนู้นกับสีน้ำตาลมั้งน่าจะเอ็มตอนแรกสีน้ำตาลเดินก่อน ใช่สีน้ำเงินเดินก่อน ไปของเราเนาะก็มันจะฆ่า ก็ข้อสองคนนั่นแหละ แล้วก็เจอศพ อืม สีเขียวออกจากยานไปเลยสีเขียวออกจากยานไปเลย ตัวสีเขียวไปเลย อ้าว อ่าฮะอ่าฮะ น่าจะเป็น ฉันไม่รู้เลยเนี่ย แต่ตอนนี้ต้องอะไรอยู่ไหนก็ต้องเป็นอ้าวขอบคุณค่ะ เองก็โดนวงเวียนวงเวียน อ๋อ เอออาจารย์ตัวเดินนี่มา แย่ง แย่ง อ้าวอะไรวะ เริ่มใหม่เลยเขาจะกระสองคน มีห้าคน ไอ้ยยยย ไอ้ นั่นน่ะ อันนี้ไม่เปิดเจอ อะไรแบบหนึ่งคนวะ เออช่างมันเถอะ เขาก็มานั่นไง เขาแบบเราเราสองพันยี่สิบเราก็อยากลองเข้า อร่อยมากเลยผ้าเนี่ย ดูจุกวัน แล้วก็วนเวียนวงเวียนเวียนเวียน วงเวียนวงเวียน อ่ะ อัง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  อะไรใหญ่จังเลยโอ้จีคนเนี้ยกับคนมาก จะผมจบอะไรให้ อ่าจะผมจะเห็นว่า ตื้อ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  อันนั้นนะ เอาคนจะยังไม่พอ ต้องทำให้สิบคนห้าคน ข้าว แต่มีคนออกเยอะ ถ้าเป็นคนตะโกนก็ออกเพราะว่าถ้าถือวันนี้ไม่มีคนโหวตใช่ไหมเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้เป็นคนตะโกน ใช่นะใช่ อมังอ้า เดี๋ยวเพิ่งออกนะ จะต้องรออีกคนเดียวให้เวลา เก้าเอ้ยให้เวลาหนึ่งนาทีเขาเหลืออีกหนึ่งคน One on seven two อร่อยจังวะ ส่งมาว่า เปิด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 อันนี้ออก อ่าแล้วก็ล่องลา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 จริงๆมันจะเป็นสิบคนนะ หกคนก็ขาดอีกหก เอ้ยก็ขาดอีกสี่คน เก้าคนก็ขาดอีกหนึ่งคน อีทุกคนจะทำอะไรอยู่ จิ้ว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  ว้า แปดแปดก็เหลืออีกสองนาทีสินะ ก็ต้องรอรอรอ สิบคน ไป ระวัง อ้า ไม่ได้แปลละฉันปวดฉันเกลียดแกมากเลยที่ฉันไม่ได้เป็น เนี่ยนี่ไงงาน อันนี้ก็เจองานแล้ว แต่แค่ฉันเดียวดู อ้าวเขียวกด กด มีเรื่องอะไรเกิดเหตุอะไรขึ้น ก็คือ ผมไม่ผมว่าเจอ เจอ <coughs> มันบอกว่า ไม่รู้อ่านไม่ออก มันบอกว่า เป๊บเป๊บเป๊บ อะไรวะ ไอ้ยังเนี่ย มันมันมันอ่านไม่ออกต้องอ่านละ อันนี้อะไรวะ กระทืบเนาะเอามองอันก็ได้ เดี๋ยวมองอันดีกว่า เขียน เอ้ย บ้า แล้วก็แว่น เอ้ย ไอ้ยัง วะทำใจเยอะจังวะ เออจะเกิดแค่คนเดียวหนึ่งอ่ะ นั่นเกิดมันฉันนอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย